นี่ค่ะคือหน้าที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ยังไม่ต้องไปพูดถึงเซรั่มนะคะ แต่จะพูดถึงคอลลาเจนว่าทำไมมันถึงควรจะต้องกินทุกวัน เพราะว่าถ้าเราเคยอ่านพวกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับพวกคอลลาเจนที่อยู่ในชั้นผิวเรานะคะ เราจะเห็นว่าพอเราอายุ 20 ไปแล้วอ่ะ มันจะลดลงลดลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นนั่นแหละมันเลยทำให้เราอ่ะ ใต้ชั้นผิวเราอ่ะมันยุบตัวไง มันเลยทำให้เกิดร่องรอยแบบ รอยย่น รอยตีนกาอะไรพวกเนี้ยนะคะ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นแบบหลุมๆลอยๆอะไรแบบอย่างเงี้ย คือใช่เลย แล้วผิวหน้าเรา มันก็จะไม่มีความแบบ เขาเรียกอะไรอะ ยืดหยุ่นมันจะไม่ตึงเหมือนเด็กๆสาวๆนะคะ แต่พอเราเติมไปอะมันก็เหมือนกับแบบ มันไปช่วยพยุงอะ ให้คุณนึกถึงภาพเวลาที่แบบ พอมันเป็นชั้นแบบเนี้ยใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราดูด สมมติเราดูดน้ำกาแฟ เราดูดน้ำออก มันก็จะยวบอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พอเราเติมน้ำเข้าไปมันก็จะแบบตึงตึงตึง นั่นแหละมันถึงจำเป็นจะต้องกินคอลลาเจนนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยคุยกับลูกค้าที่อยู่มาเลนะคะ คือน้องก็ชอบมากนะคะ เพราะว่าทานแล้วแบบคือมันดีแต่พอตอนเนี้ยติดโควิดแล้วก็เรื่องส่งออกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบคือมันก็ไม่ค่อยสะดวกกัน เดี๋ยวก็ต้องรอเขากลับไทยนะคะ คือเรื่องแบบหน้าเนียนอันเนี้ยพี่แบบยอมเลยนะ เพราะว่าคือหน้าเราอะ คือเนียนแบบคือรูปแล้วแบบเนียนอย่างเงี้ย เนียนก่อนที่เราจะเจอเซรั่มอีกนะคะ แล้วพอเรามาใช้เซรั่มอ่ะ มันก็ยิ่งดีเพราะว่าโครงสร้างผิวพื้นฐานผิวเราอ่ะมันดีอยู่แล้ว มันก็ไปเพิ่มในเรื่องของช่วยของความแบบ มันวาว ผิวหน้าที่แบบมองจากภายนอกเนี่ยดูนุ่มชุ่มชื่น แล้วมันก็ฟื้นฟูเราแบบเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพกันในการทำงานนะคะ